เอานะครับ
มาครับ ไอ้ลาดไอ้ลาด
มาแล้วครับไอ้ลาด
ลาดโดนอีกแล้วครับ
ไอ้ลาดครับ
ไอ้ลาดตัวที่สอง โอ้ยได้ปลานิล
มาโชว์เลยครับโชว์เลยครับ
เฮ้ยได้เว้ย
ตัวที่สามครับ
สองสอง
ตัวที่สามครับ
สอง สามสาม
ตัวที่สามครับติดยาครับ
สาม
มาครับ
สาม
เสียนอีกแล้วนะครับ
นี่
อะไรวะน่ะ
ตลาด ตลาดที่ไหน
ดูครับ
โอ้ยสัตว์
ที่เปิดเพลงกล่อมไม่ได้
นี่ครับตัวที่สองครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ย โอ้ย เอาครับอย่าหลุดนะครับอย่าหลุดนะครับอย่าหลุดนะครับ
โอ้โห
โอ้ยนี่ครับโชว์นะครับหมุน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 ครับ จับโชว์หน่อยครับ เปิดหน้าหน่อยครับเปิดหน้าหน่อยครับ
ไม่เปิดครับ
นี่ครับหน้าตาของคนถ่ายครับนี่ปลาอะไรครับ
โอ้โห
ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ
ปลานิลครับ
โอ้ยโอ้ยถ้าเดี๋ยว
จริง ได้ขึ้นมาแล้วนู่น
สนุกเว้ยมันมันมันตัวแรกตัวแรก ทีมนี้ครับทีมนี้ปลาอะไรครับ
ว้า
โอ้ยนี่ครับโชว์โชว์เลยครับคนตรงโชว์เลยครับ
ปล่อย
นี่ครับวันนี้เงียบตัวแรก